อันนี้คืออะไรฮะ
Skunk ค่ะ
เพื่อ
ปิดจมูกรอก่อนเลย
เออ
ไม่เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ค่ะไปจนถึง
สองหมื่นห้า
สี่หมื่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่สีด้วยแล้ว
ขาวตาแดงกับขาวตาดำอันไหนแพงกว่ากัน
ขาวตาดำแพงกว่าค่ะเพราะหายากกว่า
เพราะ
หายากกว่า
ยากครับ
เรียวซีไม่ใช่วิตามินซีอะไรก็ได้ วิตามินซีตัวจริงต้องเรียวซีเวจจี้ไฟเบอร์จากผัก สามสิบ ชนิด ดื่มง่ายไม่เหม็นเขียวอัลฟาคลอโรฟิลพลัสสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งช้อนเท่ากับผัก สิบ กิโลกรัม
วันนี้ของใหม่เลยฮะไม่เคยงานทีเล็กมากี่ครั้งกี่ครั้งยังไม่เคยเห็นตัวนี้อันนี้คืออะไรฮะ
Skunk ค่ะ
เพื่อ
ปิดจมูกรอก่อนเลย
เออ
ไม่แต่ตรงคงต้องบอกต้องบอกว่าเราเคยดูในหนังการ์ตูนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขา
น้องไม่
อืม
จะบอกว่าชักครั้งเดียวโอ้ยไม่นะแล้วโอ้กินเหม็นอะไรอย่างงี้
กลิ่นแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่แต่
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
จริงๆคือเราก็สงสัยแบบนั้นแต่ว่าหนูดูการ์ตูนมาเยอะเหมือนกันแล้วก็เราก็เลยมีความสงสัยพอสงสัยเราก็อยากลองเลี้ยงแต่พอเลี้ยงแล้วมันผิดคาดกว่าที่คิดเลยค่ะคือน้องไม่ได้ปล่อยกลิ่นตดแบบที่เราเข้าใจตลอดเวลา
อ่า อ๋อมันตดเหรอ
ครับ
ใช่น้องจะแบบเป็นสเปรย์ของเหลวออกมาใช่ไหมคะแต่
ใช่ครับเป็นต่อมข้างก้น
ใช่ต่อมข้างก้นอย่างที่คุณหมอบอกคือเขาจะตดก็ต่อเมื่อช็อกจริงๆหรือโดนทำร้ายใช่ค่ะ
ตกใจสุด
สีนี้ผมก็ไม่เคยเห็นตอนอยู่อเมริกานี่
ๆใช่
อ่า
คืออะไรเนี่ย
ก็จะเป็นสีที่มันเป็นการ breed จากการเลี้ยงมาแล้วค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มคนอเมริกาเลี้ยงมาเป็นที่นิยมที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นสีน้ำตาลเอ่อเขาจะเรียกสีช็อกโกแลตเนาะเพราะว่าน้องจะ
อ่า
อืม
เป็นน้ำตาลเข้ม
ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าสีปกติทั่วไปจะเรียก classic black ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นสีน้ำตาลจะเรียก classic brown
มันมีพิเศษ
แล้วก็มี albino ด้วยเหรอ
ยังกับยังกับหมาปุกปุย่สีขาวล้วนได้มาไงอ่ะ
ใช สีขาวล้วนมาด้วยลูกหลงก็คือเป็นลูกๆของเราเนี่ยแหละค่ะเป็นเป็นสีขาวตาสีดำที่มีแค่สองตัวในไทยตอน
อ๋อ
อื
นี้
นี่ใช่ไหม
โอ
ม
้
ใช่ค่ะนี่เป็นตัวเมีย
อุ๊ยสวยนะ
ก็คือมันก็จะมี albino ด้วยแล้วก็มีสีขาวตาดำด้วย
ใช่ครับเป็นแบบถ้าเป็นในงูหรือสัตว์อื่นที่เป็นแบบสีสันนะครับก็จะเรียกว่าลูซี่ก็คือ
ใช่
อืม
เป็น leucistic สีขาว
ครับ
อันไหนแพงกว่ากันอันไหนแพงกว่ากันเอาอาหารเอาเอาเป็นประมาณคนไม่ค่อยรู้นะมัน
ตาดำ
อ่า
ต้องถามเฮ้ย albino ขาวตาแดงกับขาวตาดำอันไหนแพงกว่ากัน
ขาวตาดำแพงกว่าค่ะเพราะหายากกว่า
เพราะ
หายากกว่า
ยากครับ
มันยากกว่า
อ๋อ
ใช่
ก็เลย
ใช่
ตาแดง
ราคาแพง
กับกับมีเยอะกว่า
ใช่ค่ะ
อ่ะสมมติเด็กๆอยากเลี้ยงสกังค์พ่อแม่ผมอยากเลี้ยงครับสัตว์เลี้ยงผมอยากเลี้ยงสกังค์
อ่า
เริ่มต้นราคามียังไงบ้าง
เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ค่ะไป
สองหมื่นห้าพัน
ครับ
จนถึง สี่หมื่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่สีด้วยแล้วแต่สเกล
อืม สีอะไรแพงสุด
สีขาวตาดำแพงสุด
เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เราติดต่อยังไงครับ
ก็สามารถติดตามเพจลองกองสกังไข่โตได้เลยค่ะทั้ง TikTok Facebook นะคะแล้วก็
ครับ
ลองกองสกังไข่โตด้วยนะครับ
ไข่โต
ใช่ค่ะเป็น
ทำไมไข่มันโตอ่ะ
เป็นตัวแรกที่เราเลี้ยงแล้วแบบไปเห็นแค่ไข่เขาแล้วเราตกหลุมรักก็ซื้อมาเลี้ยงเลยหลังจากนั้นก็มีเยอะมาเป็นแบบเป็นฟาร์มเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ับ
มาร่วมกันเป็นครอบครัวคนรักสุนัขกับพวกเรา Off the Life
ถ่ายละครก่อนนายหอย เสร็จเร็วเว้ยห้าฉากรวดเดียวจบเลยสบายแล้ว ตีกอล์ฟไหม ไม่เอาอ่ะ
อ่า
หอย
หืม
กินผักอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย
นี่คุณไม่รู้เหรอเขาบอกนะในหนึ่งวันเนี่ยเราต้องมีไฟเบอร์หนึ่งหมื่นมิลลิกรัม
แต่เสียเวลาทั้งวันอย่างเงี้ยนะ
เออ
ก็กินนี่เลยวินฟาร์มเวจจี้ซองเดียวก็ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมแล้วเหมือนกันเอาไป
จริงเหรอ
เออไปนอนก่อนนะแต่ไม่ได้นอนที่นี่
วินฟาร์มเวจจี้ครับ ไอ้เล่